โอ้ยมาแล้วเว้ยไฟใหญ่เว้ยเชี่ย
ใครวะเนี่ย
ไฟใหญ่บึ้มบึ้มเว้ย
ว่า
ใครวะ
มันนำนี้มันอยู่ตรงที่ริมรั้วเลยริมรั้วฝั่งนอกฝั่งพิกอะฝั่ง
มันชิดรั้วเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะเดี๋ยวเล่นยากนะ
มันก็รอบังเหมือนกันนะเทล
ปืนเซฟรถ
มีวิธีจะขังมันอ่ะ ต้องดูมันอ่ะ
ไม่ก็มึงไล่ชนตอนนี้แน่เว้ย
เออไล่บัมก่อนเดี๋ยว
ปืนดูแอปตันเป็นหลังนะเว้ย
แต่มันกระจาย
มันอันนี้แล้วมันเริ่มอันนี้แล้วเริ่มปรับขึ้นมาแล้วมันจะไม่เล่นรั้ว
ไอ้เรามาถึงอ่ะเอาไปดิ
ผมยิง
มันถึงแต่น้อย
บัมเลยบัมเลย
โนอะไรโอมา
บัมเลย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 
ปืนดูแอปตันนะ
บัมเลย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 
เข้ามากันยังอ่ะทำไมเราเข้ามาไม่ครบอ่ะเนี่ย
นี่ต้องสุด
เอาเลยเอาเลยบัมเลย
สุดดีเลย
เลย
มึงเล่นข้างๆกูนะเว้ยอย่าให้กูโดนคนเดียว
ใครเขาโดนเอ้ยเพื่อนโดนชนผม
รอบ
โดนบัมอ่ะมาดิ
นี่มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา
บัมดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยบัมเลยบัมเลยบัมเลย ว่าบัมเลยบัมเลยหาเกี่ยวหน่อย
มาออกมาออกมา
ผมสั่งภาพกับวันที่
เฮ้ยล่วงหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่เหี้ย
มันมาส่งอัดบอสส่งไวมากแม่ผมเกิดไม่เชื่อนึกว่า ร้านนี้โกงเพราะจ่าย
ข้างในเลยข้างในเลย
แม่เกิดไม่สั่ง
เฮ้ยขอเพื่อนหน่อยขอเพื่อนหน่อยเพื่อนตกคน
ไอโยมาตกไอโยมาตก
รอโซนไว้เงียบเงียบเงียบโซนตรงมาไว้พวกมึงทุกคนเลยเส้นไม้เตรียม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 
บึ้มมึงโดนอัดเต็มมีเหี้ย
โซนไว้
เละดิมึงเละดิมึงทับเดี้ยงไอสัตว์ทับเดี้ยง
ตรงเพื่อนตก
มีไหม
มี
เดินไปวางตรงโซนมาเลย
ชีรอนหนอ
อย่าไปใกล้ออกมานะอย่าให้ออกมา
ชีรอนหนอน้อง
ตอนนี้ผมโดนยิงอยู่นะแต่ยังไม่เข้ามา
ยิงดิยิงดิเบิร์ดเบิร์ดโดนเบิร์ดโดน
ใครอะ
ตัวซ้ายหน่อยเบิร์ดตัวซ้ายหน่อยเบิร์ดตัวซ้ายหน่อยเบิร์ดตัวซ้าย
ใครมาขัดกูวะ
เฮ้ยอย่า
เบิร์ดตัวซ้ายหน่อย
นะผมจะวางเองทีนะ
แต่แล้วมันแต่แล้วตัวหัวท้องหัวท้องแต่
โอ้ยโดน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 
เตรียมไปเจอเตรียมเอ้ยอย่าบัมดิบัมดิอย่าให้ขึ้นไอ้เจ้าลงเลยเจ้า ไปซ้ำหน่อยเจ้า
ระวังระวัง
เกือบสวยเกือบสวยเกือบสวย
ยิงเลยเจ้ายิงเลยเจ้ายิงเลยเจ้า
แม่งตามพวกแม่งตามพวก
ปืนขวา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 ปืนเล่นขวาปืนเล่นขวาปืนเล่นขวา
ถือสบายถือสบายถือ
ฝั่งลุงฝั่งลุงปืนฝั่งลุง
ปืนขวายิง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 กาดไฟเพื่อน
แล้วดอกจันดอกจันดอกจัน
สีขาวนะ
ตกสองเลยข้าง
ชนมาเข้า
รั้วตกสอง
ชนมา
เฮ้ยอย่าโฟกัสรถเยอะ
ไปฟังกูปกติจะพังปกติจะพังริมรั้วขวามือ
ฝั่งลุง
เอาปกตินะ
เล่นขวาเล่นขวากัดไฟเพื่อนดีเนี่ยมัน
โฟกัสในไฟ
ไปหนีไป
ปกติพังปกติพัง
ชนรถกูหน่อย
ไปหนีไปหนีไป
ลงปะลงปะ
ไม้เดียว
ลงเซนไม้ลงเซนไม้ลงไม้เพิ่มหน่อยไม้เพิ่มหน่อย
ลุงไหวดิ ลุงขวามือมันตก
เรื่อยๆมันตกเรื่อยๆมันตกเรื่อยๆเซนมี่ลงเลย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 
ลงอีกลงอีกลงอีกลง
ไอ้มี เซนมี่ลงเลยเร็ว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  ชิงพื้นที่หน่อยชิงพื้นที่หน่อยชิงพื้นที่หน่อย
ปืนโฟกัสไฟเพื่อนปืนโฟกัสไฟเพื่อนนะไม่ต้องโฟกัสปืนนะ
ไอยิงไฟยิงไฟยิงไฟ
ใครมาเล่นแย่อ่ะเกงขาสั้นอ่ะออกไปดิ
ยิงไฟยิงไฟยิงไฟ
ไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออกเฉยแล้ววะ ปืนผมยิงไม่ออกอ่ะคนดูต้องลงวะ
ได้ศพถือปืนเลยได้ศพถือปืนเลยได้ศพถือปืนเลย
นะยิงสี
ศพถือปืนได้ศพถือปืน ไอ้บูหลังบ้านมายิงเลยบู เยอะได้ศพถือปืนเลย
ตาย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 มันไปดิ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 มันไป
ดูรอบๆด้วยดูรอบๆด้วย
วัวเลยควายไอ้สัตว์
หลังบ้านสองคันหลังบ้านสองคัน
หยิบศพเลยหยิบศพเลยคนในวอลเราไม่ลดเลยหยิบศพ
โบนโต้กับโบนโต้สองคัน
ได้ศพถือปืน
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพ
ควันขึ้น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 
ปืนทุกคนปืนทุกคนยิงในไฟให้เพื่อนปืนทุกคนเลยหมูโทษปืนทุกคนยิงในไฟให้เพื่อน
ถือศพเปลี่ยนปืน
นอกจากเซฟปืนนะนอกจาก
ไม่จบนะยังไม่จบนะยังไม่จบนะเล่นก่อนเล่นก่อน
เหี้ย
บ้านโจหลังบ้านโจ
ใคร
เก้าเก้าเก้าจับปืนเก้าไอ้เก้าจับปืนเลยเพื่อนเก้าจับปืนเลย
มันจะทะลุมันจะทะลุมันจะทะลุระวังชุบบอลระวังชุบบอล
ไอ้จับปืนมาหน่อยจับปืนมาหน่อย
ระวังชุบบอลระวังชุบบอล
เก้าไอ้โน่จับปืนเลยเก้า
รถโปรถโปร
เก้าไอ้โน่จับปืนเลยเก้าไอ้โน่
เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยจุ้งเอาศพเพื่อนจุ้งด้านหลังด้านหลังเอาศพเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเฮียโดนเพื่อนไอ้สัตว์
รถคนปูรถคนปู
มันจะเข้าอีพี
อย่าถอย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 
รถปู่เยอะอย่าลงรถปู่เยอะ
ได้ศพถือปืนได้ศพถือปืนอย่าศพไปรวมอย่าไปศพอย่าไปศพ
ใครได้ศพถือปืนใครได้
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
จุ้งไปหา
โอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน
ฟังไอ้เทว
บ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เฮ้ยมันตายเยอะจัดเลยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
กลับบ้านเลยใครเล่นลูกกลับบ้านเลย
กลับบ้านโอเคกลับบ้าน
ตาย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 หมดเลย
กลับบ้านโอเคกลับบ้าน
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
ถือศพเพียงกระจายถือศพเพียงกระจาย
ดึงศพดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อน
ไอ้หมูลั่นจัดเลย มึงที่แอบงงนะไอ้เหี้ย
เลยมีอาวุธดาเมจเปลี่ยนเลย
ยิงตรงกลางให้เพื่อนยิงตรงกลางให้เพื่อน
ตายตายเยอะตายเยอะถือหน่อยถือหน่อยตายเยอะจัด
สวยเพื่อนสวยสวยสวยโมสวยโมสวยโม
ถือหน่อยถือศพถือศพถือศพ
ไว้เดินมาศพ
ถือต้องเป็นปืนถือต้องเป็นปืน
หยิบศพออกมาปืนบนรถจับปืนปืนบนรถจับปืน
จับปืนจับปืน
ใครเล่นปืนบนรถจับปืนเลยใครเล่นปืนบนรถจับปืน
ตาย
ถือต้องเป็นปืนถือต้องเป็นปืน
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยตายหมดเลย
ไล่บัมเลยมึงไล่บัม
ถือต้องเปลี่ยนปืน
ปืนบนรถจับปืนใครเล่นปืนบนรถจับปืน
บอกคันได้ป่ะกูมอง
เล่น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 ไปเล่นไปเล่นไป
ตาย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 
ไอ้หมูเอาเยอะจัด
เวกเวกเวกถือศพให้หน่อยถือศพให้หน่อย
โดนแล้ว หายแล้ว
ต้องถือปืน
เฮ้ย
ถือปืนมึงไอ้เหี้ยมันมีศพตรงกลาง4 คนอะมาอุ้มหน่อย
เออพอแล้วกิมเดินมาถือศพไอ้เหี้ยอย่าวุ่นวาย
แย่งศพหน่อยแย่งศพหน่อยแย่งหน่อย
ถือศพดิมึงอ่ะโอ้โหโตโต
เร็ว
เดี๋ยวมาชุบเดี๋ยวมาชุบแยกแยกแยก
มึงมาจำรถตัวเองเลย
ไอ้ลามึงพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวมันไม่ลุกเลยวะ
เกวงเกวงเกวงเจอ
พี่กดซ้ำเหรอ
เดี๋ยวให้ปืนวงนอกเราเล่นกันเลย
เราใช่ปะ
รถรอเลยตรงกลางอ่ะเร็วๆปวดขี้สัตว์
ไอ้หมูรู้พังจัด
ริมรั้วริมรั้วริมรั้ว
กีฬาจะรู้ป่ะ
ริมรั้วริมรั้วริมรั้ว
ก็ดูครับไอ้ลาด่าผมครับ
สาวแดงในสาวแดงเห็นป้าวิ่งอยู่คนเดียว
เฮ้ยไวไอ้สัตว์กูคือลงท้อง
อุ้มกี่เคสดีวะ
มันมารับเพื่อนเนี่ย
ไกลๆนะมึง
โนจะแตกแล้วโนจะแตกแล้ว
ชนดีกับเบนอ่ะ ไม่กับเบนกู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 
ลุงทำไมอะสาไม่ยิงมันไหมอ่ะ
เฮ้ยรอบนอกมีรอบนอก
มี
มีคนยิงแล้ว อย่าห่วงเล่นไอ้ตัดอย่าห่วงเล่น
ยิงไปเลยยิงไปเลย
รอดมีตัวรอดอยู่ข้างนอกนะ
ศพเหลือ
ไม่ตอนนี้ใครว่ามึงไปต้อมรถเลยไม่ต้องมายิงแล้วต้อมรถเลย
โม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 
ศพเต็มเลยพี่มาเอาศพเลยข้างหลังนะหลังบ้านเราอะ
ศพได้เดี๋ยวศพได้
ประมาณ6 ศพ 7 ศพอะพี่7 8 ศพพี่หลังบ้านเรามี8 ศพ
พี่พาผมไปตลาดหน่อย
ตามรถทุกคนเลยตามรถทุกคนเลย
มารถขึ้นมากับกูมาขึ้นกับเบนมา
ไม่ต้องเรียกร้องน้องรอหมอ โง่เข้าไปเองอะใครนะ
ไปส่งไอ้มาพาวหน่อยไปส่งไอ้มาพาวหน่อยคน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนแล้วก็ใครที่มีรถอยู่แล้วไปยืนที่รถตัวเอง
บ้านพี่บ๊อบพี่บ๊อบหลังบ้านพี่บ๊อบพี่บ๊อบหลังบ้านผมไม่นึงนี่
ไอ้มาร์คหน่อยพี่บ๊อบ
ขวามือมึง
ใครที่มีรถอยู่แล้วไปยืนที่รถตัวเองนะ
เบิกกันมาหนึ่งนะ
เร็วเร็วเร็วใครที่มีรถอยู่แล้วไปยืนที่รถตัวเอง
รถกูอยู่ไหนวะ
พาผมไปพาหน่อย
โอมาโอมาอยู่ไหนโอมาโอมาหาพี่ได้ปะ
ด้วยได้ไหมครับผมปวดท้องอ่ะ
มึงมีรถไหม
ไม่มีอันเนี้ยผมปวดท้องขอไปด้วยก่อนได้ไหม
โอมาไปกูได้
เสร็จหรือยัง
ได้ครับได้
ขอศพแล้ว
บอยอุ้มสามเลยเหรอ
เฮ้ยหมอหมอให้2 นาทีนะ
ฮอ
เลยห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ใครงานหัว
ใครมี
ไม่ข้างหลังมีตก3 ศพ
ห่อเลยห่อเลยเพื่อนบอสห่อแล้ว
ใจเย็นค่อยพูดค่อยพูด
รถประมูลมันหลุดนะ
เอาผมเข้าห้องน้ำไหม
ผมใส่นาโนเลยนะ
จะเอาไปเลย
ฮัลโหลผมโดนยิงอ่ะมันอยู่
เจอแล้วเจอแล้วข้างนอกข้างนอก
ไหนตรงไหน
มึงจะพารถไหมโอมาหรือนั่งแบบกู
ข้างนอกรั้วพี่โจข้างนอกรั้วพี่โจ
มันจะเยอะไปวะ3อ่ะ2ก็พอมั้ง
อะไรผมไปเบิกรถพี่แต่ว่าไม่มี
แป๊บนึงกลับเข้ามาในวงได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ศพเหลือเต็มเลยเพื่อนมาดิมาดิกลับมาดิกลับ
จริงอ่ะโดนรอดยัง
อยู่ไหนอะครับ
กลับเข้ามา
ไม่มีศพเหลือวะ
เข้าไปตำรวจกำลังเข้าไป
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพเร็วๆใครไม่ใช่เซ็ตปืนอ่ะ
มันโดนยิงก็ปล่อย
ฮัลโหลตำรวจมาแล้วนะ